Darling, I don't think half past ten. นี่น้องแพง จะเปลี่ยนทรงผมใหม่ สีผมใหม่ด้วย <laughs> นี่มาแล้ว ว้าว สวยงามค่ะ เป็นสาวบรอนซ์นะคะ จะได้ไว้ดูนะน้องแพงนะ
ค่ะ
น้องแพงต้องไป subscribe ให้พี่ออนด้วยนะ
ค่ะ
ไม่งั้นไม่อนุญาตให้ดูนะ <laughs> ขู่ไว้ก่อน ใน YouTube ค่ะ ให้เด็กตัดผมตะกี้เห็นไหม ว่างแป๊บเดียวก็ได้ เออได้นี่นะน้องแพง ได้ walk in เห็นไหม ว่าง
อ๋อเมื่อกี้ walk in เหรอคะ
walk in ว่างแป๊บเดียวก็ได้สิบแปดบาทใช่ไหม โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวมายืดผมอีกนะ สวยงามมาก เขาอยากจะยืดผม ผมเขาฟูฟูอยากโศก ว่าก็คือสีสวยเนี่ยชอบ ชอบทำผมเอ่อธรรมชาติอย่างนี้แหละ มัน มันได้เป๊ะดี นางแบบสวยทำสีไหนก็สวยนะคะ <laughs> เอาสะบัดสิคะน้องแพงสะบัดสิ โอ้สีสวย สีสวยสีสวย อ๋อนี่สวยยิ้มค่ะยิ้ม <laughs> จะได้เป็นนางแบบให้พี่สวยๆค่ะ <laughs> เลิศ โอ้ยทำไมถึง มันย้อนแสงแล้วมันมืดแท้ เหมือนฝรั่งเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ แฮปปี้นะคะ Very nice โอเค thank you ค่ะ นี่ ตรงเนี้ยสีสวยจ้ะ เพราะว่าแสงมันได้น้องแพง ซิมเมื่อวานนะ จากผมเกรเป็นออกแดง โอ้ตาย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาเอาวิดีโออีกแล้ว <laughs> ถ่ายไม่เลิกไม่แล้วไปนะ